แบทแมนเคยสู้กับเอเลี่ยนจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว เรื่องราวมันเริ่มขึ้นเมื่อแบทแมนตามหาอาเบล นักธรณีวิทยาที่หายสาบสูญในป่าของอเมริกากลาง เขาเจอกลุ่มทหารรับจ้าง รวมถึงหญิงสาวที่ชื่อไฮแอดแต่ละคนก็ดูไม่น่าไว้ใจ พวกเขาค้นพบซากยานเอเลี่ยน รังที่เต็มไปด้วยศพมนุษย์ ที่หน้าอกถูกแหวกออกด้วยสภาพสยดสยอง หนึ่งในนั้นคือคนที่แบทแมนเขาตามหาอยู่ แบทแมนเก็บซากเฟสฮักเกอร์เพื่อนำไปวิเคราะห์ มองสภาพรอบๆแล้วรู้ว่าสถานที่แห่งนี้มีสิ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่ บางสิ่งในเงามืดกำลังเคลื่อนไหว และมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดา ซีโนมอร์ฟพุ่งจากความมืด อสูรกายตัวดำเงา ฟันแหลมคม เลือดเป็นกรดที่เผาทุกอย่างให้ละลาย พวกมันฉีกร่างทหารรับจ้าง เมื่อยิงปืนไปโดนมันเลือดกรดของมันก็ทำลายทุกสิ่งอย่าง แบทแมนตอบสนองอย่างรวดเร็ว หลบกรงเล็บด้วยความว่องไว สมองของเขาคำนวณทุกการเคลื่อนไหว หากพลาดไปแม้แต่ก้าวเดียวอาจถึงชีวิต พวกมันเคลื่อนไหวราวกับเงา ซุ่มโจมตีจากทุกมุม ทหารตายเกือบหมด แล้วจู่ๆไฮแอดก็หักหลังแบทแมน เธอเจอเทปบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับซีโนมอร์ฟจากศพนักธรณีวิทยา และเชื่อว่าเธอจะสามารถหาผลประโยชน์สร้างชื่อจากข้อมูลลับนี้ได้ อสูรกายที่เกิดจากจระเข้ก็ปรากฏตัว มันตัวใหญ่มโหฬารเลย เกล็ดแข็งราวกับเกราะ กรงเล็บที่พร้อมฉีกทุกอย่าง ไฮแอดถูกฆ่าตายในพริบตา แบทแมนยืนหยัดเผชิญหน้าอสูรกายเพียงลำพัง ใช้ความเร็วล่อไปยังตำแหน่งเป้าหมาย ผลักมันลงสู่ลาวา เสียงคำรามสยองของมันได้จมหายไป แต่ซีโนมอร์ฟตัวอื่นยังมีชีวิต แบทแมนจึงต้องถล่มถ้ำฝังทุกอย่างในกองเพลิง เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิด แบทแมนตัดสินใจทำลายยานเอเลี่ยน ฝังทุกหลักฐาน เขากลับไปที่กอตแทมด้วยบาดแผลในใจ ฟังข้อความสุดท้ายของอาเบล มองขวดเฟสฮักเกอร์ เขาตระหนักได้ว่าหากข้อมูลของซีโนมอร์ฟไปตกอยู่กับคนชั่วร้าย อาจจะเป็นภัย มันคือฝันร้ายที่โลกนี้ยังไม่พร้อมรับได้ เขาโยนข้อมูลทุกอย่างลงเหวในถ้ำปิดผนึกความลับเพื่อปกป้องโลก